พระครูแจ้ ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง ประธานดำเนินการจัดโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ภายในงานช่วงเช้าได้จัดให้มีพิธีปลงผมนาค โดยมีนาคขจิตเวชแก้วน้อยในอำเภอบางพลี เป็นนาคเอก และนายเลิศศักดิ์เลิศอริยานันท์ กรรมการผู้จัดการบริษัทอิริยะอิควิปเมนต์จำกัดเป็นนาคโท พร้อมด้วยพันตำรวจโทภาวัฒน์รัตนาพร พันตำรวจโทยุทธชัยสุดเสน่ห์ ร้อยตำรวจเอกสมนึกสุวรรณสันติสุข ร้อยตำรวจตรีสงกรานต์พางาม และประชาชนชาวอำเภอบางพลีเข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่จำนวน สิบเก้า นาค จากนั้นเป็นพิธีแห่นาครอบอุโบสถสามรอบ ก่อนนำนาคเข้าพิธีอุปสมบทบวชเป็นพระโดยได้รับเมตตาจากพระธรรมสุธีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งเจ้าวาดวัดหัวลำโพง พระอารามหลวงเป็นพระอุปัชฌาย์พร้อมด้วยนายชโอดรุ่งเรืองที่ปรึกษานายกอบจสมุทรปราการ ดรวีสุดารุ่งเรือง นายกอบตตำบลบางพลีใหญ่ ตลอดจนข้าราชการตำรวจสภ.บางพลี ไวยาวัจกร ตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสอง สมุทรปราการ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ ผอ.โรงพยาบาลสมุทรปราการ โรงพยาบาลบางพลี โรงพยาบาลบางจาก ทีมแพทย์พยาบาล โรงพยาบาลบางพลี เหล่า